สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Somboon carbon ครับผมวันนี้เรามาอยู่กับสเกิร์ตของ BMW M4 นะครับผมอันที่ผมเคยทำไปนะ ก็ หลายปีแล้วครับทำไปให้ลูกค้านะครับ ก็ วันนี้นะครับเราจะมาเก็บซ่อมนะครับ ก็คือว่ารถลูกค้าเนี่ย เตี้ยมากเลยนะครับผมก็เนี่ยฮะ ขูดหมดเลยครับ เนี่ยครับ ก็ รถเตี้ยมากครับ ก็ทีเนี้ย ผมก็จะมีช่วงนี้นะครับที่เก็บนะ ก็จะมีชุดนี้นะครับ เนี่ยฮะแตกครับผม นะครับ เนี่ยฮะ นี่นะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะไป เก็บซ่อม ให้ลูกค้านะครับ ก็ทำไปหลายปีแล้วครับ ทีเนี้ยรถลูกค้าเตี้ยครับ ก็เลยถู โดนนู่นโดนนี่นะครับ แตกนะครับ ก็เราก็เก็บซ่อมให้ครับ ครับผมรอชมกันครับ วันนี้เรามาอยู่กับสเกิร์ตหน้านะครับ หรือว่าลิ้นหน้านะครับของ BMW นะครับ M4 นะครับผมหรือว่า เจ้า BMW M4 นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ผมเคยทำไปนะครับ ก็ประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ ก็ตอนเนี้ย ชิ้นงานลูกค้านะครับ คือรถอ่ะมันเตี้ยครับ พอเตี้ยเนี่ย มันก็ขูดนะครับผมก็คือ ชิ้นนี้ นะครับ มันจะมี ชิ้นล่างอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือชิ้นนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูที่มีไฟนะ นี่ครับ แป๊บหนึ่งฮะนี่ฮะ <coughs> ก็คือชิ้นเนี้ย มันจะเป็นชิ้นล่างครับ ตอนแรกมันจะเป็นแบบว่ารอยขีดข่วน จนมันเป็นสีขาวๆขาวๆขาวๆนะครับ ทีนี้ลูกค้าบอกว่า ไม่ต้องขัดเก็บนะครับเพราะเดี๋ยวมันก็เป็นรอยอีกนะครับ ผมก็เลยเก็บสีดำไปให้นะครับ ให้มันดูเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามันเป็นรอยอีกก็ช่างมันนะครับ แล้วก็จะมี น็อตตัวนี้นะครับ คือของเดิมเนี่ย มันจะเป็นน็อตเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับแป๊บ นี่ก็เป็นน็อตเดิมนะครับ ซึ่งพวกหัวมันเนี่ยฮะเนี่ยครับ มันเป็นสนิมหมดแล้วครับ แล้วก็ ทำให้ตัวชายล่างนะครับ ของชิ้นเนี้ย นะครับ ก็คือ มันจะประกบ อยู่ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมให้ดูครับ สักครู่ครับกลับหัวแป๊บหนึ่ง นะครับ มันจะประกบอยู่อย่างเงี้ยฮะก็คือ ชิ้นเนี้ยมันจะประกบอยู่ข้างล่างครับ นะฮะประมาณนี้ครับ นี่ครับมันก็จะประกบอยู่อย่างเงี้ยทีนี้มันติดที่ผมทาเรซินนะมันเลยประกบไม่สนิทนะครับ ก็จะประกบเป็นชิ้นเดียวชิ้นใหญ่อย่างนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวน็อตตัวเนี้ยฮะมันเป็นสนิมครับผม เนี่ย เป็นสนิมหมดเลยครับมันก็เลย รูดนะครับ แล้วก็ขาดบ้างก็มีนะครับนี่ผมหยิบมาให้ดูบางตัวนะ ทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนน็อตครับ สั่งเป็นน็อตสแตนเลสนะครับเป็นหัวหกเหลี่ยมครับ ให้ลูกค้านะครับก็ งาน ชิ้นงานเนี่ยมันก็จะ ลอกนะครับมีแตกมีลอกมีร่อนนะครับผมก็ทำการซ่อมนะสำหรับชิ้นนี้ก็หัวเก็บสีให้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ และชิ้นนี้นะครับ เจ้าตัวชิ้นนี้นะฮะก็มี เนี่ยครับ พวกตัวยึดอย่างเงี้ยฮะ นะครับมันจะหักนะครับ อันนี้นะครับผมเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปั้นขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นชายที่ผม ปั้นเอาไว้นะครับก็ใช้เรซินปั้นขอบไว้เพราะว่ามันแตกหมดเลยครับ เนี่ยครับ มันแตกหมดเลยครับอันนี้ผมปั้นขอบไว้แล้วนะยังไม่ได้ขัดนะครับ ก็มันหายแตกหมดเลยครับ ครับก็จะมี ตรงนี้นะครับที่ผมทำรอยขีดๆไว้เนี่ย ก็คือว่าผมใช้ตัวกอนะครับกอ ตามเส้นที่แตกนะครับ นะตอนนี้ก็ถึงพื้นแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมจะเอาใช้ตัวเรซินนะครับทาหรือหยอดเข้าไปนะครับก็น่าจะเหมือนเดิมครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาขัดเก็บ ให้มันเรียบนะครับผม ก็มันเป็นลิ้น ของ BM ฮะเนี่ย จะประมาณนี้ครับ นะครับอาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะผมทำงานกลางคืนนะก็ จะประมาณนี้เลยครับ นะครับผมเดี๋ยวรอชมกันต่อไปครับ นะฮะวันเราก็มาต่อกับลิ้นหน้า BM นะครับก็ เจ้าลิ้นหน้า BM M4 นะครับก็ตอนนี้ผมได้ ทำการขัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ นะครับ จากที่ผมล่อไว้นะแล้วก็เก็บงานตรงนี้ เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ รอพ่นแลกเกอร์นะครับผม นะครับก็เดี๋ยวเราจะพ่นแลกเกอร์ให้ใหม่ทั้งบานเลยนะครับทั้งอันเลยนะแล้วก็สำหรับข้างใต้นะครับที่ ผมบอกไว้ว่าน็อตมันขาดนะครับ ก็เนี่ยฮะ นี่ครับเหลือนี่ตัวยังไม่ได้ใส่ใส่ไม่ครบนะครับ นะฮะผมเปลี่ยนเป็นน็อตเลสให้หมดเลยครับเป็นน็อตเลสหกเหลี่ยมนะครับ นะหัวหกเหลี่ยมครับ นี่ครับก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยครับ ประมาณ 14-15 ตัวนะ ก็จบผลไปครับทีนี้ก็จะ ไม่เป็นสนิมนะครับผมเพราะเป็นน็อตสแตนเลสนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ฮะ ครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปพ่นแลกเกอร์กันนะครับก็รอดูกันครับ สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Somboon carbon ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ ชิ้นอะไหล่ BMW ชิ้นเดิมนะครับ ก็ นี่ฮะ หลังจากที่ผมซ่อมไปแล้วนะครับก็จะมีจุดแตกจุดนี้นะ อันนี้เป็นรอยที่มันอยู่กับผ้าพื้นผ้านะครับผม อันนี้เป็นรอยที่อยู่กับพื้นผ้านะผมลองแล้วมันไม่หายนะครับ ก็เนี่ยฮะประมาณนี้ครับซ่อมหมดแล้วฮะ นะครับข้างล่างก็เก็บ เป็นน็อตเลสให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ เนี่ย เป็นน็อตเลสให้เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไป ส่งงานลูกค้ากันนะครับก็รวมๆก็จะประมาณนี้เลยฮะ